เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่องกันแล้วอย่างถ้ายังก็เริ่มเสียนะ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินฝึกให้เป็นธรรมชาติในการดูในการรับรู้ในการวิเคราะห์ในการพิจารณา ถ้าเราไม่ได้เจริญสติ เราไม่ได้ทำความเข้าใจกับ ความหมายของการสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ก็ยากที่จะรู้ใจ รู้ฐานของใจ รู้ชีวิตของเรา ทั้งที่ใจของเรานั้นก็ฝักใฝ่ในบุญในการทำบุญในการให้ทานฝักใฝ่ อยากจะรู้ธรรม แต่ เขายังเกิดอยู่ การเกิดนั่นแหละถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิด เขาอาจจะเกิดอยู่ในกองบุญกองกุศล แต่การเกิดเขาก็มีอยู่ความเกิดก็ปิดกั้นอำพรางตัวเขาเอาไว้อยู่ในระดับขั้น เริ่มต้นเลยทีเดียวเพียงแค่วิญญาณเกิดหรือว่าจิตเกิด ใจก็ไม่เที่ยงใจก็ไม่นิ่ง ทีนี้ก็มีอาการของความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้า ที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจอีก ซึ่งเป็นนามธรรมด้วยกันตัวใจกับอาการของใจรวมกันไปเป็นสิ่งเดียวกัน เขารวมกันไปแล้วเราถึงรู้ว่าเป็นว่าเราคิดว่าเราทำ เขาหลงตัววิญญาณหลงอยู่ในความคิดตรงนั้นอย่างลุ่มลึกเลยทีเดียวหลงเกิด แล้วก็หลงอยู่ในความคิด จนเป็นสิ่งเดียวกัน กำลังสติกำลังรู้ตัวความรู้สึกตัวรับรู้อยู่ปัจจุบันเรามีน้อย แล้วก็ขาดการสังเกต เราความเคยชินเก่าๆความคิดเก่าๆปัญญาเก่าๆทิฏฐิความเห็นในทางโลกียะในทางโลกตรงนี้ เขาก็เลยปิดกั้นดวงวิญญาณของเราเอาไว้ กายเนื้อก็มาปิดกั้นดวงใจเอาไว้ ความคิดหรือว่ากองสังขาร ที่เราไม่ตั้งใจคิด เขาก็มาปิดกั้นดวงใจของเราเอาไว้การเกิดของใจเขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ เราต้องเจริญสติเข้าไปสังเกต สังเกตไม่ทันเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ไม่ต้องไป กลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม่มีปัญญาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ธรรม เราพยายามหัดสร้างความรู้ตัวให้ได้ให้ต่อเนื่องเราก็รู้จักเอาไปใช้ให้รู้เท่าทันการเกิดของจิต รู้ลักษณะของจิตที่ไม่เกิดจิตที่ปกติเป็นอย่างไร จิตที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร จิตที่ไม่มีความกังวลไม่มีความฟุ้งซ่านเป็นอย่างไรความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราได้อย่างไร กายทวารทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไร ถ้าความรู้สึกตัวของเราต่อเนื่อง เราก็จะเห็นเพียงแค่เห็น ให้ทันตั้งแต่ต้นเหตุ แล้วก็ใจของเราก็จะคลายออกจากขันธ์ห้าออกจากความคิด อันนี้เพียงแค่เริ่มต้นของความเห็นถูก ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกเห็นถูกยังไม่พอ ความรู้ตัวของเราต้องตามดูตามรู้ตามเห็น ให้ได้ทุกเรื่องอีก ไม่ใช่ว่ารู้แล้วปล่อยปละละเลย ใจจะเกิดกิเลสแล้วก็ละกิเลส ใจจะส่งออกไปภายนอกเราก็ดับเราก็หยุด หนุนกำลังความรู้ตัวของเรานี่แหละไปคิดไปพิจารณาแทนแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราก็พยายามรีบสำรวจ เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่เรามีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่ ภาระหน้าที่การงานทางสมมุติเราขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็พยายามรีบแก้ไขเสีย อย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง สิ่งพวกนี้เราจะไปบังคับกันไม่ได้เลย เราต้องพยายามหัดสำรวจหัดวิเคราะห์ตัวเรา ตัวเรานั้นแหละต้องขยันหมั่นเพียร ไม่ใช่ว่าจะให้คนอื่นเขาพาบังคับเราต้องเดินอย่างนั้นนั่งอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ความรู้สึกตัวหรือว่าการเจริญสติเป็นอย่างนี้การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ เรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักควบคุมรู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ การยังประโยชน์ยังสมมติของเราให้บริบูรณ์ก็จะส่งผลถึงด้านจิตใจให้เรา ได้มีความสุข เราก็ต้องพยายามกัน ไม่ใช่ว่าจะไป รอเวลาโน่นรอเวลานี่ฉันจะปฏิบัติธรรมที่โน่นปฏิบัติธรรมที่นี่ เราก็ลงอยู่ที่กายของเรานั่นแหละทุกคนก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติแล้วแหละ ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนามาตั้งแต่จากเด็กเป็นผู้ใหญ่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน มีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีอยู่ในระดับของสมมุติ อะไรเป็นกุศลหรือว่าอะไรเป็นอกุศล แต่การเจริญสติที่จะเข้าไปวิเคราะห์หาเหตุหาผลทางด้านรูปธรรมทางด้านนามธรรมการแยกการคลายทางด้านตัวปัญญา เขาซึ่งเรียกว่าวิปัสสนาตรงนี้มีไม่ต่อเนื่องกัน ก็เลยมองไม่เห็น การพูดจานี่ง่ายการฟังนี่ได้ยินได้ฟังกันมาตลอดการศึกษาค้นคว้าที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง แต่ก็ไม่ลงเข้าถึงใจสักที เพราะว่าใจยังเกิดอยู่ เราลองพยายามลองดูสิลองอดพูดอดคิดสังเกตดูความคิด สังเกตไม่ทันแล้วก็ดับแล้วก็วางไม่ดับอยู่ปัจจุบันแล้วก็วางอยู่ปัจจุบัน จนกว่าจะเห็นลักษณะอาการเขาเกิดเขาก่อตัวเขาเคลื่อนเข้าไปรวม ตามดูตามรู้ตามเห็นทุกเรื่องสติความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอยังไง เราจะสร้างขึ้นมาอย่างไร ความอยากเกิดขึ้นที่ตัวใจ หรือว่าเป็นความต้องการของสติของปัญญากายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ตากระทบรูปใจหรือว่าวิญญาณของเราเป็นอย่างไรรูปสวยรูปงามใจเกิดความยินดียินร้ายหรือว่าผลักไสหรือว่า ดึงเข้ามาหูกระทบเสียงก็เหมือนกันเรารู้จักสังเกตวิเคราะห์จำแนกแจกแจงรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของเรา ให้ใจของเรารับรู้ถ้าเราหัดวิเคราะห์พิจารณาอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆ สักวันหนึ่งเราก็จะเห็น ถ้าเห็นแล้วใจของเราคลายออกจากความคิดแล้ว เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจในคำสอนคำว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไรเข้าใจเห็นการเกิดการดับของวิญญาณ เห็นการเกิดการดับจะเข้าใจในหลักของอริยสัจสี่ ถ้าเห็นการเกิดการดับของอาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ปรุงแต่งวิญญาณหรือว่าตัววิญญาณตัวสุดท้ายในขันธ์ห้าของเรา เราก็จะเห็น เขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ว่าไปนึกเอา เราต้องรู้ด้วยเห็นด้วยแยกได้ด้วยคลายได้ด้วยตามดูได้ด้วย หาเหตุหาผลจนใจของเรายอมรับความเป็นจริงทุกเรื่อง ว่ามันไม่มีสาระประโยชน์แก่นสารอะไรใจถึงจะยอมปล่อยยอมวาง แล้วก็มาละกิเลสที่ใจมาดับความเกิดที่ใจหนุนกำลังสติปัญญาไปใช้ไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่อง การพูดนี้ง่ายแต่การลงมือจริงๆ ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร เป็นบุคคลที่ขัดเกลาตัวเองตลอดเวลา จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาล้วนๆอย่าพากัน ปล่อยวันเวลาทิ้งทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำกันนะ ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกื้อหนุนกันหมดในสิ่งที่หลวงพ่อพูดมานี้ นอกจากบุคคลที่มีความเพียร แยกแยะได้ใจคลายได้นั้นถึงจะเข้าใจในความหมายในสิ่งที่หลวงพ่อพูดดี ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องพยายามสร้างตบะสร้างบารมีความเสียสละของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความรับผิดชอบความไม่เห็นแก่ตัว ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นเสียเปรียบกิเลสคนนี้คนนั้นเอาเปรียบเราคนนี้เอาเปรียบเรา มองอคติคนโน้นอคติคนนี้กิเลส มีมากมายจริงๆเจริญสติได้มากเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ นี่ อยู่ในกายของเรานี้แหละทั้งที่มันมีอยู่เราพยายามค้นคว้าลงไปเถอะสักวันหนึ่งเราคงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน บุญระดับสมมุติเราก็ช่วยกันทำระดับวิมุตติการชำระสะสางกิเลสเราก็ จัดการกับกิเลสของเราเอาไม่ใช่ว่าให้คนโน้นเขาจัดการให้คนนี้เขาจัดการให้ยืนเดินนั่งนอนเป็นแค่เพียงอิริยาบถ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จัดการเมื่อนั้น อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาการเจริญสติก็เหมือนกันเอาการเอางานเป็นการฝึกฝึกไปด้วยสังเกตใจไปด้วย มีความสุข ถ้ามองภายนอกผิวเผินแทบจะไม่รู้ว่าเราฝึกอะไรนี่แหละ เราจะได้ไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น อยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะไปยังไงมายังไงกันเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ